ปวดหัวว่ะ อะไรวะ โอ้โหดูสาหนีได้แบบ ชนิดว่าทุกคนโอ้โหคาดไม่ถึงเหมือนกันนะจังหวะหนีเจฟมา2ตัว2ตัวตูรอดได้โอ้โหผีตัวนั้นบินมาตูกระโดดฟับแอมบูธบินมาตูกระโดดฟับโอ้โหฟับไปแฟบมาฟับไปแฟบมาจะตุยโอ้โหหลอดเลือดก็คือจะไม่เหลือแล้วโดนอายเฉาะทีเดียวครับผมแค่มองตาเพียงสบตา แต่ตูก็รอดมาได้ที่ไหนได้ไปติดบั๊ก เอ้า ห้องที่2โอ้ เฮ้ย เอาไอ้นี่ ไอ้รัด มันห้องที่2นะเว้ย หลงปะเนี่ย ไอ้รัดโอ้โหรัดหลงห้องหรือเปล่าพูว่าห้องที่4ฮะ รัดหลงห้องหรือเปล่าจ๊ะเฮ้ยมันเพิ่งห้องที่2เองรัดห้องที่5ให้แต่ดูได้บทเลยวันวันหนึ่งห้องที่6เบรกเลยฮะไฟมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอผีตัวนี้ ไอผีตัวนี้ไม่มีเสียง ห้องที่7นะฮะ โอ้ตัวระเบื่อว่ะห้องที่8ห้องแบบนี้พี่ไม่ค่อยหาหรอกจริงๆหาไม่ได้ดิมันหาได้ที่ไหนไรกิจมันจะเฉาะหัวเอาเนี่ยโอ้โห ไปจ้า ไม่เป็นไรพลิกล็อก <laughs> โอ้พลิกล็อกมันได้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวห้องที่9ฮะ เวลาเจ๊มันจะมามันจะมายืนรอเอ้ยโอ้โหกดผิดกดยาผิด โอ้ยห้องที่10โอ้โหกดผิด โอเคแอบุตหลอกตัวให้บด อะไรนักด่าวะ วู้ฮู้ มาวะเฮ้ย อะไรอะไรแอมบูทอะไรอะไร อะไรแอมบูทอะไรก่อนห้องที่11นะฮะ เวลาเจ๊มันมามันจะมาชอบมายืนรออยู่หน้าประตูทุกคนคือถ้าโดนมันต้องโดนจังหวะนั้นแหละ ห้องที่12ฮะ โอ้จ้าตูเห็นแล้วตูเห็นแล้วอยู่ข้างหลังตูนี่ไง13โอ้โหไอ้เจ็บ เออ ลืดกล้วยไป เฮ้ยเอาไอ้เจ็บโอ้โหทำไมอ้อมตูมาทางนี้อ่ะนี่ไงเจ็บฮ่าฮ่าดิ <laughs> My head my head bro <laughs> วู้ ออกมาอะไรเร็วนะกะเจ็บ โอ้โห ตูขอยืมได้ไหมเนี่ยไอ้แท่งเนี้ยตูจะไปเสียบไอ้ตัวต่อไป <laughs> <laughs> ตูเพิ่งได้ลูกเบิด เองก็มาเล่นตูซะแล้ว เอาห้องเลยวะ14โอ้โหเจฟ คือแบบ อะไรก่อนวะทุกคน ตูไม่รู้จะพูดไงแล้ววะไก่เจฟอะคือมันเกินเหตุเว้ยมันออกมาไวมากเลยแล้วก็มาบ่อยด้วยนะช่วงเนี้ยตูก็จำเป็นต้องใช้เงินนะ15เอ้ยตูว่าแล้วไง Great job <laughs> ตูไม่รีวายแล้วโอ้ยตายเพราะกล้วย <laughs> ตายเพราะกล้วยมันมีใครบางคนอาจจะพูดเฮ้ยไอเกมเนี้ยใครมันจะตายเพราะกล้วยวะนี่ไงตูนี่ไงทุกคน ให้รู้ไว้ว่าตูนี่แหละตายเพราะกล้วย โอ้โหสุดจริงๆฮะหนีเจฟมาได้แต่มาตายเพราะกล้วย ตูเลยยอมใจเลยวะ เอาละมาไอเจฟออกมาตั้งแต่ห้อง2นะ ตูตบเลย <laughs> ตูตบเลยนะบอกไว้ก่อน <laughs> อย่าคำเยอะเดี๋ยวไอเจฟมันมา23ตูว่าแล้วไง นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ตูหลบ โอ้โหปลามันต้องปลาข้างหน้าคือมันวิ่งตามเราครับผม โอ้โหเจ็บ มาแต่เริ่มอีกแล้วนะ ห้องที่23เองเว้ย รอบที่แล้วก็มาห้องที่13อันนี้23ตูเอาลูเบิร์ดมาปุ๊บมันมาปั๊บ เป็นคนยังไงวะ คนเยอะก็ไม่ได้ ตัวระเบิดมาปุ๊บมันมาปั๊บ ตูว่าเสียงอะไรลื่นกล้วยคือตูรู้เลยแล้วคือแบบเอ้า ตูโดนอะไรอ่ะ ฮะ What ฮะ ทุกคนฟังเสียงมันเสียบตูไม่ยั้งเลยมันอยู่ตรงไหน โอ้โหตูขอเกิดดิอ่ะฟรีดิไหนลองเกิดแบบฟรีดิ ไหน โอ้โหไอ้เจ็บ มาทำอะไรตรงนี้ มาได้ยังไง ฮะ โอ้โหเนี่ยพอเวลาเรารอดจากห้องหนึ่งมันก็มาอีกห้องหนึ่งเอาเสียบเอาเต็มที่เต็มที่เลยไอ้ <laughs> ตูหัวร้อนตูหัวร้อนรู้สึกเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> ใกล้จะพูดไม่ไหวละ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับผม คือมันเป็นไปได้ยังไงวะเจฟคือมันมาห้องหนึ่งปุ๊บเรารอดจากห้องหนึ่งมันก็ควรจะหยุดแล้วใช่ไหมทิ้งระยะห่างก็ได้อันนี้คือมาปุ๊บมันโผล่แยะโผล่แยะแล้วใครก็จะไปไหววะ โอ้โหห้องที่สอง คือถ้าไม่มีมันตัวเดียวยังไงก็รอดไอ้เจฟเนี่ย ถ้าไม่มีมันสักคนหนึ่งเนี่ยห้องที่สาม ทุกก็ได้แต่บ่นนะ เอาอะไรมากมันก็ได้แค่บ่นจริงๆอะวะทุกคน30เจฟเอ้ย มันห้องซีกแล้วนะอย่ามานะเว้ย เจฟเอ้ย ให้มันดูด้วยโอ้โห โอ้โหทุกคนโอ้โห ฟึบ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 โอ้โหโดนแล้วตูโดนแล้วโดนแล้ว ฟึบ ฟึบไป อย่าบอกนะอย่าบอกนะไอ้เจฟไอ้เจฟจะวิ่งมาด้วยกับเขาเหรอ ดูมันยืนดูมันยืน โอ้โอ้ยโอ้ยตูโอ้โหทำไมมันทุลักทุเลอย่างนี้วะโอ้โห33นี่มันจะมาเอาตูให้ได้เลยใช่ไหมเจฟเนี่ยโอ้ย34 ซิกโอ้ยอายเอ้ยอาย35วู้ วู้36โอ้ยทำไมทุลักทุเลจัด37โอ้โหมีตรงไหนตัวก็ไม่ว่าเลยโอ้โหมันอยู่ในห้องซีกโอ้โหตัวเกมบ้าไปแล้ว39ตัวเกมบ้าไปแล้วโอ้โห ทุกคน แล้วมันอยู่ในห้องซีก41ทุกขอร้องเถอะวะนี่มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม42 โอ้ยตู อยู่ในห้องซีกไม่พอคือมันจะเอาให้ได้เลยอะ ทุกคนคือมันกะจะเอาพี่ให้ได้เลยอะออกจากห้องซีกพี่รอดจากห้องซีกคือเพิ่ม โอ้โหมันจะตามมาอีกว่ะ โอ้โห ตูเอาไม้กางเขนเอาไม้กางเขนโอ้ตามหาชีวิตตามหาชีวิต46 46นี่แหละตูตามหาชีวิตก็ตรงนี้แหละ ตายตาย ตูตาย ตูตายแล้ว มันกระโดดเฮ้ยมันบ้าอะไรวะเนี่ยรูปอะ ดูมัน <laughs> เอ้ย รูปทำไมมาบั๊กหมดเลยวะทุกคนเอาละคือตัวเกมมันคือยังไงคือมันกะจะไม่ให้เรารอดแต่แรกแล้วหรือเปล่ามันกระโดดเหยวๆเลยอะมันมา3ตัวห้องซีก็มา โอ้โห ตัวยอมเลยเฮ้อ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  มันจะเอาตัวให้ได้เลยเว้ยทุกคน เอาตัวให้ได้เลยเว้ย เอ้ย เออพอแล้วตูรู้แล้ว เฮ้ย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  <laughs> ตูวิ่งกลับหลังก็ได้ โอ้โหสุดจริงๆว่ะทุกคนเก็บของไม่ได้แล้วอะเสียบดิเสียบดิ เสียบเลย อ่ะตรงนี้แหละ ลงมาดิ เออ โอ้โหตูรอดมา3ตัวเพื่อมาติดบั๊กคือเกมมันไปต่อไม่ได้ไงมันเอาเจฟแบบเจฟมาเกินไปไงมันเอาเจฟมา3ตัวรวดไงแล้วก็ห้องเจ้าซีก็ปล่อยมาแล้วก็ทีนี้ตูหนีได้ไงถึงก็ติดบั๊กเลยถึงก็ติดบั๊กเลยคือเมื่อกี้อ่ะมันบั๊กแบบบั๊กเลยครับผมนี่มันรอบต่อเลยนะพี่เล่นต่อเลยครับผมคือต้องบอกว่ามันบั๊กเพราะ ไม่รู้ดิมันโผล่มาห้องซีกได้ยังไงก่อนน่ะเจฟอ่ะ มันโผล่มาดักหน้าครับผมตามหลังมาไม่โผล่ฮะแล้วก็มาดักหน้า โอ้โห สุดจะทานทนนะคนอย่างเจฟ แล้วคือโผล่หลังโผล่หน้าห้องที่2โผล่หลังโผล่หน้าแล้วโผล่มาอีกห้องติดบั๊กเลยห้องที่3คือมันไม่ให้ไปต่อแล้วคือไปต่อไม่ได้แล้วถ้าเราใช้ไอ้เฮ้ยมันเหมือนตานั้นเลยว่ะที่พี่แบบรอดมาได้อะจากแอมบูธอะห้องที่4ใช่ไหม มันเหมือนตานั้นอะแล้วมันก็ส่งให้พี่ไปติดบั๊กอะห้องที่5เพราะว่าประมาณว่าเฮ้ยรอดได้ไงวะอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม พี่ว่าใช่ว่ะ ประมาณแบบเฮ้ยไอ้นี่มันรอดได้ไงวะใช้โปรหรือเปล่ามา <laughs> รอดได้ไงก่อนก็เลยส่งมันไปติดบั๊กเลยโอเค thank you ตู thank you ตัวไม่ผ่านหรอกวะเนี่ยไม่ผ่านก็ปล่อยไป ปวดหัวกับเจฟมาคลิปเนี้ยห้องที่7ใช้ชื่อคลิปว่าปวดหัวกับเจฟห้องที่8โอ้ยอายโอ้โห22ตูจะก้มก็โดน จะก้มก็โดนจะเงยก็โดน23 24เฮ้ย ตัวอะไรมาวะ มาได้ไงน่ะ โห ตุกโหตุกกดเข้าเกือบไม่ทันโอ้โหอะไรอีกเนี่ย เอ้า โอ้ อะไรวะมันจะมาพร้อมกันทำไมโอ้ตูหลบตัวดึงมาเจอตัวดึงโอ้โห เอา สรุปจะกี่ตัวจะเอากี่ตัวเนี่ย โอ้โหตูไม่เจอเจฟตูก็เจอไอ้พวกนี้หมดแรงและกำลังใจจะพูดคือมันบั๊กอะไรขนาดนั้นวะ จะให้ตูผ่านก็ไม่ให้โอ้โหไอ้ตูไปเถอะไอ้ตูไปบ่อยตูไปเถอะไอ้เจฟมา อย่ามาซ้อนกันอีกนะ อย่ามาซ้อนกันอีกนะไอ้เจฟมาซ้อนกันไม่พอโอ้โหไอ้พวกนี้ยังมาซ้อนกันอีกเดี๋ยวไปดักหน้าอีกนะทุกคนคอยดู เดี๋ยวดักหน้าอีกนะจบเลยนะ มา เอาละครับผมกระโดดขึ้นมาแล้วซิกเกอร์วู้ ขับรถมาแล้วแปนๆโอ้โหแล้วดูโอ้โหดูมันวางกล้วย โอ้โหมีอีกไหมมีอีกไหมเจ้าเจฟดักหน้าตัวมีอีกไหมล่ะ36ใช่สิ37เล่นแบบนี้แล้วนี่เอาตูไม่ลงก็เล่นแบบนี้แล้วนี่38 39เอาตูไม่ลงเลยเอาไอ้เจฟมาดักหน้า40มันมาแล้ว41มันตามหลังมาแล้ว รถมาปีดหลังมาแล้วรถมาปีดหลังมาแล้วโอ้ยรอตูแป๊บหนึ่ง42วู้ โอ้โหรอดเฉย รอได้ไงวะเนี่ย <laughs> หุย ระเบิดอีกแล้วทุกคนวู้ เอาละฮะ ปึ๊บ มา43อยู่ไหมล่ะ ถ้ามันอยู่เราจะได้วิ่งเลยฮะวิ่งแล้วปาเลย44ไม่มาว่ะทีนี้ไม่มาห้องกว้าง เฮ้ยแต่เพื่อนตัวมา เพื่อนตูมา ไอ้เจ๊ไม่มาเพื่อนตูมา โอ้ โอ้ตู้มันเข้าได้ไม่นานเพื่อน เพื่อนบุ๊ท เพื่อนบุ๊ท รีบไป โอ้โหเห็นกับตาแวบๆ เห็นแวบๆแต่เห็น อุ้ยขยันมา ไฮตูบอกอยากจะถีบตูเต็มที่ละ ปุ๊บ หมดยังอะ บุตพอเถอะ โอเคนะบุตพอแล้วว่ะทุกคนบุตไม่อยากทำพี่แล้วว่ะเอาละครับผมฟิกเกอร์มาแล้ววู้ฮู้ เอารูเบิร์ตไปกิน ตูขี้เกียจละฟิกเกอร์เอาจริง ตูขี้เกียจเล่นกับเองละตูแค่จะเจ็บตูก็พอละเหนื่อย แค่นี้ตูก็เหนื่อยละ ในเวลาเอารูเบิร์ตไปกิน เดี๋ยวเราจะโยนไปตรงนั้น ฟิกเกอร์เว้ย ลงมา ฮ่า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  โอ้เสียงหลง <laughs> เฮ้อเหนื่อยว่ะให้พักหายใจหน่อยทุกคนเนี่ยถ้าไอ้เจฟมันมาห้องต่อไปเนี่ยสบายเลยนะพี่จะวิ่งมันอยู่ในเนี้ย โอเคเรียบร้อยวู้ ถ้ามันโอ้โห ตัวระเบื่อว่ะอายอ่ะ52เนี่ยถ้ามันมาห้องต่อไปเดี๋ยวพี่จะลากมันเข้าไปห้อง ambush ให้ดู โอเคโอ้โหของดีเฮ้ยรอบนี้ไม่มีไอ้นั่นว่ะ รอบนี้ไม่มีแท็บเล็ตเหรอเพื่อน โอ้ไม่ให้ทิปเลยถ้างั้นน่ะ53เอาละฮะทุกคน ถ้ามันมานะจะลากไปห้องฟิกเกอร์เลย54จ้ามันมาจริงจ้า มันมาจริงจ้า ว้าวว้าวว้าว <laughs>
My head gone, bruh.
ไอเฮดโบรไม่เฮดโบรว่าไงล่ะจ้าน้องเจ็บวู้ โอเค เราจะเสีย speed ในการวิ่งหน่อยครับผมแล้วก็รูเบิร์ตใส่มันนะ อย่างนี้รอดเราจะได้ไม่ติด bug ไงคือเราต้องมันไม่โดนตบดีไม่ดีขึ้นเลยฮะเจฟเนี่ย63ตัวว่าแล้วไง เฮ้ย ตุปาระเบิดไปไหนวะเนี่ย โอ้โหตัวว่าแล้วไง ดักข้างหน้าตัวเหรอดักข้างหน้าตัวเหรอ เออโดนไปดิวู้
My head gone, bruh.
โอ้โหตอนแรกปาระเบิดไว้ได้ดูเก็บไป2งาทุกคนวู้ go to sleep เองแหละไป go to sleep บอกไว้ก่อน <laughs> วู้กำแบบสะใจ เอาละผมมันจะอยู่รอบหนึ่งอ่ะมันจะมาประมาณ3ตัวมา71 ซิกเฟส2มาแล้ว เอาละครับผมตอนนี้รถแรงไปแล้วครับผม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น72กล้วยเอ้ยกล้วย 70เท่าไหร่วะช่างมันไม่ต้องนับ76โอ้โหอายวู้เบื่ออายว่ะ77ตูต้องผ่านซีเฟส2ให้ได้ บอกเลยตูต้องผ่านมันให้ได้78วู้ โอ้ รอดว่ะทุกคน โอ้โหเอาละครับผม79ยังรอดอยู่ เนี่ยแหละมันน่าจะมาแถวนี้แหละ80อะไรวะ ดู เสียงเกมไม่ดังยังอะ81ระวังฮะทุกคน โอ้โห มันก็ลุ้นอยู่นะมาถึงเนี่ยทำไมเมื่อวานมันเล่นง่ายกว่านี้วะ82ตูเตรียมวิ่งอย่างเดียวอะไม่รู้หรอก ปึ๊บ ตอนนี้ตูเตรียมวิ่งอย่างเดียวอะเผื่อไอ้นั่นมันมาไอ้เจฟอะ83เพราะมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ มันจะออกมารอบละ3ตัวเป็นอย่างต่ำ84โอ้ยตกใจหมด 85ไอ้นี่ก็มาไม่เห็นตัวไม่เสียง หมดแล้วหมดแล้วตู86 87แอมบูท เฮ้ยเพื่อนบอกเข้าตู้ได้ตลอด <laughs> สบายแล้วตูสบายแล้วตูแอมบูท ตุกู เอาสัก18รอบอะแอมบูท เออนั่นละวุ้แต่มันมาถี่มากเลยนะทุกคนดูดิดูเสียงดิฟู ฟูแล้วพอเรากระโดดออกตู้ปุ๊บมันโดนละโดนมาละ เฮ้ยเอ้าทำไมทิ้งช่วง บางทีก็มาเร็วบางทีก็มาช้าครับผม แล้วแต่อารมณ์เขา เอาไง หมดเว้ย <laughs> ยอมแพ้ละสิ ยอมแพ้ละสิเอบูทตูเข้าตู้ได้ยาวๆทำอะไรตู้ได้อะ วู้ฮู้ทำอะไรตู้ได้เรา เอาละครับผมเฮ้ยแล้วทำไมยามันไม่ยอมเพิ่มให้วะ ตอนนี้ขอถ่านไฟฉายก่อนได้ไหม ขอถ่านไฟฉายหน่อยได้ไหม ไม่มีเลยอะ ทำไมมันไม่เพิ่มหลอดเลือดให้อ่ะมันต้องโอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย อาจจะต้องเจอแล้วครับผม เจ็บ88เอาว่าได้ถ่านไฟฉายว่าทุกคนวู้ เอาล่ะอาจจะเจอตรงนี้ก็ได้89 มันชอบอยู่เนี่ยห้องพวกเนี้ย ยังชอบเลยมันอะ ตะแคงเข้าเลย90ตูบอกแล้วตูเจอห้องนี้ออกจะบ่อย มาดิ Oh my head my head bro <laughs> ตูเจอเองบ่อยห้องเนี้ยตูรู้ว่ามันจะต้องอยู่ห้องนี้แทบจะ 100% ครับผม ยังต่ำนะฮะรอบหนึ่งเจฟ มันจะอยู่ประมาณ3ตัว3ตัวครับผมทุกคน91เอาละฮะ92อย่ามาอีกนะ ถ้ามาอีกเกินแล้วนะ เฮ้ย ไอตัวนี้มาไงอะ มาอีกไหม โอ้โห โคตรโกงเลยไอ้พวกนี้93 94ถ้าเจ๊มาอีกก็ปล่อยพี่ไปเลย95แล้วมันมีตู้ไหมล่ะแถวเนี้ย เอา มันเอาทำไมไม่มีเสียงเรา โอ้โห ตูจะถึงอยู่แล้วก็เสียงก็ไม่มามีแต่อะไรก็ อะ อะไรวะ รีไว ตูยังไม่ได้รีไวเลยเพื่อน ขอตูรีไวหน่อย ฮะ ฮะ ฮัลโหลโอ้โหแล้วรีไวใช้ไม่ได้ด้วยตูมาถึงขั้นนี้แต่ใช้รีไวสงสัยรีไวมันจะใช้ได้เฉพาะแบบชั้น90ลงไปแล้วทุกคนโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะวันนี้พอแค่นี้ครับผม